สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมิ้นจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำอาหารหน้าตาน่ารักเพื่อคนที่คุณรักทานกันค่ะ เมนูวันนี้นะคะมิ้นขอเปลี่ยนพริกหยวกธรรมดาค่ะ ให้เป็นพริกหยวกทรงเครื่องนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนค่ะ มีทั้งไข่หมูสับแล้วก็ชีสต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้สารอาหารจากตัวพริกหยวกอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำเมนูพริกหยวกขี้โมโหกันค่ะ แล้วก็จะเริ่มจากการนะคะ ตัดหัวเอาพริกหยวกออกนะคะ แล้วเราก็จะควานไส้มันออกค่ะ ก็ตัดสี่มุมแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ถ้วยพริกหยวกแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูบดนะคะ ที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปในลักษณะที่อัดแน่นลงไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเต็มมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ประมาณสามส่วนสี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไข่เทลงไป และเดี๋ยวเราก็จะเอาชามนี้นะคะ ไปนึ่งกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาชีสค่ะมาโรยหน้า แล้วก็จะโรยผักโรยหน้าไปนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบริเวณหัวกันค่ะ แล้วก็จะเอาชีสนะคะ ตัดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สองส่วนค่ะ แล้วเราก็จะเอามาทำเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจในการตัดนะคะ ก็สามารถที่จะวาดก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาตัวชีสเนี่ยมาแปะ ถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันจะไม่อยู่เนี่ยเราก็เอามายองเนสแต้มสักนิดหนึ่งนะคะ พอตอนนี้นะคะเราได้บริเวณตาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำปากค่ะ ในลักษณะที่เป็นรูปครึ่งวงกลมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบแนวยาวนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้บริเวณตาแล้วก็บริเวณปากแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งรายละเอียดค่ะ ด้วยการตัดสาหร่ายนะคะ แล้วตอนนี้พริกหยวกขี้โมโหก็พร้อมเสิร์ฟทุกท่านแล้วค่ะ